นี่คือต้นฟูหมักหมักฉ่อย หรือผักโขมเบตง ตอนนี้เราได้เมล็ดพันธุ์แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปโรย อันนี้คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มา นี่เก็บแบบนี้ เอาเมล็ดจริงๆอ่ะ เมล็ดพันธุ์เขาร่วงไปตรงไหนก็เกิด คือถ้าร่วงลงดินก็เกิด เดี๋ยวเราเขาจะปลิวอะถ้าเขาแก่มากๆเขาก็จะปลิวไปตามลม เดี๋ยวเราหาก่อน จะเอาไปโรยหน้าบ้าน นี่ เห็นปะ มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้ เนี่ยแกะเอาไปโรยไว้หน้าบ้าน เลยโรยหวานไว้ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรง เดี๋ยวเขาก็อันนี้เองอ่ะ นี่ เมล็ดพันธุ์ไหนที่แข็งแรง เดี๋ยวเขาก็จะเกิดเอง เดี๋ยว เอามาโรยตรงไหนดี โรยหมองไหนดี โรยหมองนี้ก่อน นี่ โรยไป แถวๆนี้กันนะ ว้าย ตายแล้ว อันนี้มะเขือพวง รากงอกหรือยังไม่รู้ น่าจะงอกแล้ว อ่ะ ขออยู่ด้วยคน นี่ โรยไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ย เรามีหลายต้นแล้ว อ่ะ เอาโรยตรงนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้ฟูหมักหมักฉ่อย หรือผักโขมเบตง นี่ เดี๋ยวไปเก็บก่อน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆด้วย ร่างกาย ของเราเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ชะลอได้ก็ชะลอนะจ๊ะ ไปละ แค่นี้นะ